เออ จะรู้สึกยังไงพี่ แบบต่อบลูทูธได้ไหม แบบยิงโอ้ย สมมติพี่ติดดอทอะไรนะ ไม่รู้ว่าผมเล่นไม่ได้อะไม่ชิน อ๋อเหรอ
You happy?
Yeah.
Happy ไหม
Nah, not. I need the happy.
ดีไหม Okay. อันนี้หาย Loose.
Very cool.
Yeah.
Oh my god. Wow, wow.
Like like Iron Man. The color of Iron Man.
I didn't expect it to be that light.
He he copy he copy me.
เฮ้ย no no
Your gun doesn't feel as light as it.
ฮะ
Why you not buy?
คิวกดมาแล้วคิวกดมาแล้ว Kevin, it's me, it's me. You too the too late. Done, done.
ระยะใกล้จอกันเตรียมออกคู่ได้เลยครับระยะใกล้ปืนจอกันออกคู่ได้เลย รอบนี้นะเวลาการเกิดอีก สองนาทีครับอ่าให้เวลาการเกิดอีกสองนาทีนะฮะ
No, no, no. โอ้โห รอนะครับ
ยิงฉุบมาเล่นต่อ
อ่ะ
อ่ะปากกระเป๋าปากกระเป๋าอย่าเพิ่ง
เอา
ปากกระเป๋ายิงฉุบโอเคตาย
เอา
โยมา ก่อนนี้ตึงเกิน ก่อนนี้มันตึงไป เอาไว้ข้างหน้าโอ้โหมันต่ำไปไม่เห็น
บ๊ายบาย เขี้ยวกุดไม่น่ารอดแล้ว เนี่ยวันนี้ก็เป็นหนุ่มฮอตไง อืม
ตะกี้ผมเห็นตอนถอดยังเหงื่อซกเลยนะ
<laughs> เหมือนเล่นสงกรานต์เลย
ชุดเนี้ยถ้าโดนยิงตรงเป้ารู้สึกไหม
โอ้พี่จะเหลือแล้วพี่
นึกว่ามัน safe ไงนึกว่ามัน safe
มันเจ็บไม่พอให้มันร้อนด้วยนะเนี่ย ข้างกล่องเลยฮะ กล่องข้างหน้าเนี่ย โทษโทษโทษยิเตอร์ โอ้โหกระเด็นเต็มโอ้ยกระเด็น ไอ้เหี้ย มันโดนกระเด็นเจ็บชิบหาย อะไรเอเตอร์มันจะไปพกเราเหรอ
ไม่ไปหรอก หมอนี่มันเล่นปืนยาง เล่นอยู่ทั้งที
โอ้
แล้วบอกว่าทำไมพี่เดี๋ยวนี้พี่แต่งตัวดูกระจอกจัง
เฮ้ย เกินไป
ไฟวอลเคสอันละห้าร้อยดูถูกได้ไงวะ
อย่า
นี่อันละห้าร้อยแล้วเนี่ยแม็กมือสองหมดเลยปืนก็มือสอง
อืมอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
หน้ากากก็ยืมร้าน
อะไรเงี้ยของจริงวะล่ะ นี่กูของจริงจัดอะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยว ฮะ ยิง ยิงเลยเหรอ ถ้าถ้ายิงเวสเป็นยังพอว่านะ เขียวออกเขียวออกแล้ว ชอบหมวกอ่ะ ชอบหมวกชอบหมวกเออมัน มันดูมันขนขนดี
ผมมามีหมวกแล้วผมก็มีเสื้อที่พอดีผมบอกเฮ้ยมันเข้ากันพอดีเลยใส่ใส่เล่นเป็นคอนเทนต์
เราต่อไปต้องอันนี้รองเท้าแล้วล่ะ เออฟางตัว แล้วนี่ก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้กล่องฟ้าๆเนี่ย
One eternity later.
พี่ไหมผมนั่งนานมากเลยโคตรเบื่อ
แล้ว อย่าทำ